สวัสดีค่ะวันนี้น้องแมรี่จะมา อธิบายเกี่ยวกับ roleplay ให้ฟังเองนะคะ
ไม่ต้องอ่ะ ฉันเป็นผอโรงเรียนนี้ ฉันเป็นคนทำเอง เดี๋ยวฉันจะอธิบายทุกอย่างเอง เธอไปพักก่อนเถอะ เธอสร้าง map มาเหนื่อยแล้วนี่
ฮะฉันไปพักก็ได้นะ ไม่ต้องบอกก็รู้
สวัสดี กำลังหา roleplay สนุกสนุกอยู่หรอ มานี่มา มาหา My Family S M P S หนึ่งนี่มา เรานั้นได้เปิดรับคนไปที่เรียบร้อยแล้ว ณ ตอนนี้เราได้เปิดรับผู้คน หรือนักเรียนจำนวนมากเข้ามา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวฉันจะพาไปทัวร์เอง โรงเรียนแห่งนี้ก่อก่อตั้งขึ้นเพื่อให้นักเรียนทุกคนนั้นได้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับต่างๆ และได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเอาตัวรอดจากปีศาจที่น่ากลัว หรือการลงดันเจี้ยนที่เรานั้นได้สร้างขึ้นมา มีงานพาร์ทไทม์ให้ทำมากมาย โดยเฉพาะบ้านพักที่เรานั้นสร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียน ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างขึ้นมา เพื่อตัวนักเรียนและนักศึกษาและอาจารย์ทั้งทุกคน ไม่ว่าจะอย่างไร ก็มีความโหดร้ายอยู่เสมอ นั่นก็คือปีศาจมักจะมาบุกได้ ทุกเมื่อและทุกเวลา